จากสถานการณ์โลกปัจจุบัน โดยเฉพาะความขัดแย้งทั้งในยุโรปและภาคพื้นแปซิฟิก เห็นได้ชัดเจนว่าสงครามมีโอกาสเกิดขึ้น และเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเข้ามาทุกที สงครามที่เมื่อ ห้า ปีที่แล้วไม่มีใครคิดว่าจะเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ สงครามซึ่งคนอื่นอาจจะจับสัญญาณไม่ได้ แต่ทหารเราจับสัญญาณได้ เรารู้ดีว่าสถานการณ์โลกไม่มีอะไรแน่นอน ถึงแม้เรามีความสัมพันธ์อันดีกับทุกประเทศก็จริง แต่เมื่อมีปัจจัยภายนอกเข้ามามีอิทธิพล มิตรก็อาจเป็นศัตรูได้ เป็นที่ทราบกันดีว่า กำลังรบของกองทัพเรือ เป็นกำลังรบที่มีครบทั้งสี่มิติ คือผิวน้ำ ทางบก ทางอากาศ และใต้น้ำ ด้วยความหลากหลายของกำลังรบนี้ ทำให้กำลังพลทุกนายของกองทัพเรือ จำเป็นต้องมีความรู้ความสามารถ และมีความเชี่ยวชาญที่มากกว่าปกติ ต้องมีการประสานสอดคล้องที่จะทำให้กำลังรบทุกมิติของเราประสานเป็นหนึ่งเดียวกัน เสริมประสิทธิภาพซึ่งกันและกัน ประกอบกำลังเป็นกำลังทางเรือที่พร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยของชาติจากภัยคุกคามในทุกมิติและทุกรูปแบบ ในการนี้กองทัพเรือจึงได้จัดให้มีการฝึกประจำปีขึ้น สำหรับการฝึกกองทัพเรือครั้งนี้เป็นที่ทราบดีว่าอยู่ภายใต้ข้อจำกัดมากมาย ไม่ว่าจะเป็นข้อจำกัดจากงบประมาณ ยุทโธปกรณ์บางอย่างอาจมีสภาพไม่สมบูรณ์ไม่เพียงพอ และที่สำคัญในห้วงเวลานี้คือการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างไรก็ตามข้อจำกัดเหล่านี้เปรียบได้ว่าเป็นข้อจำกัดที่อาจเกิดขึ้นได้ในยามสงครามจริงๆ ซึ่งหมายถึงทหารเรือจะต้องบรรลุภารกิจแม้ยามประเทศชาติจะมีข้อจำกัดใดๆก็ตาม เราจำเป็นต้องฝึกเพื่อเป็นหลักประกันของความมั่นคง และการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ฝึกเพื่อแสดงถึงศักยภาพของกำลังพลที่มีความพร้อมหากมีภัยมาถึง ฝึกเพื่อป้องปรามให้ฝ่ายที่จะเป็นภัยคุกคามต่อชาติเรามีความยับยั้งชั่งใจ เหล่านี้คือคำตอบในภาพรวมที่ว่าเราฝึกเพื่อชาติและประชาชน และพี่น้องประชาชนคนไทยจะต้องได้รับประโยชน์จากการฝึกของกองทัพเรือในครั้งนี้ เหล็กในคนสำคัญกว่าเหล็กในเรือ เราต้องใช้ขีดความสามารถเฉพาะตัวของพวกเรา มาทดแทนช่วยกันทำให้ยุทโธปกรณ์ที่เรามีที่อาจจะเก่าหรือล้าสมัยไปบ้างบางส่วน ให้ใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เตรียมพร้อมที่จะรับทุกสถานการณ์ในอนาคตที่มีความไม่แน่นอนสูง ทหารเราจึงต้องพร้อมยืนเป็นปราการด่านสุดท้าย ในการปกป้องอธิปไตยและเสรีภาพของชาติตลอดเวลา